ตัวอย่างแรกออกมาแล้ว
อืม
อามาร์ทก่อนก็ได้ลูก
โอ้เริ่มที่ผมเลย
เริ่มที่
เอ้ย
เริ่มที่ผมดีกว่าเริ่มที่ผมดีกว่าให้เขาเป็นปีกคนสุดท้าย
เอามาได้ด้วย ค่อยมาทีหลังอ่ะ
ครับ
คือผมรู้สึกว่าเกินคาด
คุณก่อน
เพราะว่าเอาจริงตอนที่เราถ่ายทำกันเนี่ยเราจะก็มีบ้างที่แบบได้ไปดูหลังมอนิเตอร์แต่ว่าเราจะไม่แบบไม่ได้ดูทุกซีนอะไรเงี้ยแต่
อืม ครับ อืม
พอมาเห็นตอน trailer เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเกินคาดกว่าที่เราคาดคิดไว้แบบภาพสวยเนื้อเรื่องแบบมาตัดต่อแล้วแบบดีแล้วแบบว่าเคมีของเขาสองคนนะผมรู้สึกว่ามันเป็น masterpiece ของเรื่องนี้นะคือเขาแบบดูแล้วแบบน่าสนใจอยากดูต่ออะไรเงี้ยครับอืม
ครับ
ครับ
อ่ะตอบ
ของฟุกก็รู้สึกดีใจครับภูมิใจแทนแบบเพื่อนๆนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนครับ
อืม
คือซึ่งปกติเวลาถ่ายทำเนี่ยฟุกจะไม่ค่อยได้ไปดูแบบหน้ามอนิเตอร์ว่าตัวเองถ่ายแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือมารอลุ้นดูพร้อมกับทุกๆคนเหมือนกันอะไรเงี้ยพอมาเห็นภาพเห็น
อืม
post production การทำสีการตัดต่อแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากดูแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันมากๆครับ
อืมอ่ะบอสเราบอสมั่ง
อืม
บอส
คนนี้
โอเค
โคจิ
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อโคจิมุไกครับ <laughs> ผมก็เหมือนกันครับ
เฮ้ย
สั้นไปสั้น
สั้นเกิน
สั้นไป
ไป
ภาษาไทยใช่ไหมโอเค
ญี่ปุ่นไหมนี่
ญี่ปุ่นก็ได้ปะ
ญี่ปุ่นก็ได้ครับ
ได้ญี่ปุ่นได้ครับ
ได้ไหม
มีคนแปลให้อยู่
มีล่ามอยู่มีล่ามอยู่
ได้นะขอโทษนะครับ
ญี่ปุ่นได้
ครับอะไรครับ
ผมเหนื่อยแล้วครับ
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจแบบนี้
เออ まあさっきの感想やね。
はい。
さっきティザー映像を見て、とてもドラマが見たくなったし、まあ、たくさんスタッフさんと演者の皆さんと協力したドラマだから、まあ、たくさんの人に見てもらいたいし、まず自分が一番見たい気持ちがいっぱいだし、なんか撮影期間は短なんか結構前やったんですけど、まあ、なんかたくさんの思い出が溢れ出てきて、またなんか皆さんと仕事したいなっていう気持ちにもなりました。はい。
ครับ
อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือดู trailer เสร็จ ผมนี่แหละอยากดูเต็มๆเลย เพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนดู trailer แล้วก็อยากจะดูเต็มๆเหมือนผม และที่สำคัญคือด้วยความที่ตอนถ่ายทำมันอาจจะผ่านมาแล้วสักพักหนึ่งแต่พอดู trailer เสร็จแล้วสิ่งที่รู้สึกคือแบบความทรงจำดีๆหลายๆอย่าง มันหวนกลับมาอีกทีหนึ่งทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยความทรงจำดีๆมันเยอะมากอยากดู ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
ครับอ่ะมานะฮะเมื่อกี้เห็นน้ำตาไหมครับ
โอ้ยครับ
ครับ ตอนแรกก็พยายามอั้นแล้วฮะ แต่ว่าจริงๆมันเกิดจากว่าแบบตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์มาเราแบบผมนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนโดยเฉพาะโคจิเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากมีทั้งแบบ ความเหนื่อยความหนักในการถ่ายทำแล้วก็ความยากในการถ่ายทำด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอเราเห็นตัวอย่างมันออกมาแล้วมันใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างเต็มทีแล้วใกล้วันฉายแล้วผมก็ยิ่งแบบ ไม่รู้ความรู้สึกทุกอย่างมันออกมามันก็เลย
มันตื้นตันมันตื้นตัน
ออกมาเป็นอย่างนั้นแล้วพยายามอั้นอยู่พักหนึ่งจนโคจิ
เอามาบัง
มาจะมาซับให้เนี่ยแหละก็เลย
เลย
นั่นแหละฮะเป็นแต่ว่านั่นแหละครับขอบคุณ feedback ตั้งแต่ในโรงแล้วรวมไปถึง feedback ในโซเชียลตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆครับยังไงก็รอติดตามตอน Dating Game ตอน on air ครับ
ครับ
ต้องสมุดเป็นภาษาญี่ปุ่น
ไม่เป็นไรครับอย่างโคจิก็หลายคนก็ชื่นชมว่าวันนี้ก็คือพูดไทยแทบจะเป็นคนไทยคนหนึ่งแล้วพูดชัดกว่าเดิมมาก
คนไทย
<laughs> จริงเหรอขอบคุณครับ
ถามครับ
ですね、今日ほとんどタイ語で
ใช่ครับ
ใช่
挑んでいただきました。
ผมคิดว่าผม ผู้ชายพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะแล้วก็ออกแล้วก็พูดภาษาไทยเยอะผมก็ตกใจอยู่
ตกใจเหมือนกันนะคะ
โอ้ตกใจเหมือนกัน
自分でもびっくり。
ใช่ครับ
จริงๆ
ตัวเองก็ตกใจ
ช่วงถ่ายทำคล่องกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าเขาต้อง
อ้าว
ใช่
พูดไทยทั้งวัน
อ่า
ตอนถ่ายคล่องมาก
撮影
อืม
もっと喋ってたそうですね。はい。
ใช่
อ่ะอยากให้ทุกคนแอบ spoil ฉากที่แบบว่าทุกคนต้องห้ามพลาดของเรื่องนี้หน่อยแบบนิดนึงแต่ละคนแบบมีฉากไหนที่ต้อง
อืม
เอาที่พูด
อืม
ขายหน่อยอันนี้พูดได้
ได้นะคะ
อืม
言えるところまででいいんですが、絶対見てほしいシーン、もしあれば。
อ๋อ ไม่มีเยอะ
จริงๆใน trailer ก็พอมี
อ๋อ
spoil บ้างๆที่แบบอาจจะเป็นความสัมพันธ์ของแบบของผมกับตัวฟลุกอะไรที่อาจจะแบบมีการแบบต้องไปจีบแต่ทำไมถึงต้องไปจีบ
ครับ อ่า
อันเนี้ยรอติดตามแล้วกันว่าเออมันคืออะไรทำไมถึงต้องไปจีบ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จริงๆมัน dating game ครับไอเรื่องเนื้อเรื่องเราคล้ายๆเกมเลยมันจะมีอะไรซ่อนอยู่ในทุกๆ
เออ
EP
ครับ
อืม
คือแบบทุกๆ EP มันมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่แน่นอนรับรองว่า
มี ภารกิจ
ไม่ซ้ำกันอะ feeling ต่างแน่นอนแล้วก็
อืม
แต่ว่าถ้าชอบสุดของผมอะใบ้ให้แล้วกันเต็นท์
เอ
อุ๊ย
อ๋อเต็นท์นะ
็น
อุ๊ย
อ่ะจบเลยครับ
เอ้ย
เต็นท์
หนึ่ง keyword
อุ๊ยอุ๊ยแล้วของเราอ่ะของเราอ่ะของ
เอ้ย อ่ะ
ฮะ
เราเดี๋ยของเราดีอ่ะ
อะไรอ่ะ
เรามี keyword ไหม
ฟ้าผ่า
อุ้ย
อ๋ออะไรนะ
อุ้ยฟ้าผ่า
คืนฟ้าผ่าไง
อ๋
เออ
เออคืนฟ้าผ่า
อ
ป่าป่า
โอเคโอเค
บอสอะบอสโคจิ
บอกจะเต็นท์เหมือนกันนะ
เอ้ย
ซีนดีมากอ่ะ
เออ
はい、テントと雷、OK。
ใช่ ดีมากอยากดูเหมือน
キーワード、キーワード。
อยากเนอะ
กัน เนอะดีเนาะ
ดีดีดี
แต่เมื่อกี้ที่ออกมาก็มี
เออ
love scene ค่อนข้างจะแบบดุหนักอยู่นะ love scene ในเรื่องนี้
อ๋อ
ラブシーン結構
ไม่เห็นเต็นท์
มีไหม
ありましたよね。
เมื่อกี้ยังไม่เห็น
はい。
เมื่อกี้ยังไม่ค่อยมี
นะ
まだない、
เออไม่เห็น
นะ
まだない。
เมื่อ
แต่ก็
แล้ว
กี้รู้สึกว่าเยอะแล้วเหรอครับ
ฟินอยู่นะ ฟินอยู่นะอุ้ย
อืม
え、今で多いと思った。実はもっとある。
ยังมีเยอะนะพี่
เมื่อ
มีเยอะมีเยอะ
มี
เมื่อ
もっとある。
เยอะ
กี้มันเหมือนเป็น feel แค่ moment เฉยๆป่ะ
มันเป็น
มันเป็น
เออ
moment มากกว่า
moment เฉยๆ
本当に、本当に。
でもそのラブシーンも
เออ
うん。
もちろんなんですけど、その体のラブシーンもそうだけど、心の
うん。ラブシーン、はい。
シーンも
อืม
重要なポイントかな。
อ่าเขาบอกว่าเลิฟซีนด้วยร่างกายโอเคมันก็ตื่นเต้นแต่อยากให้โฟกัสเลิฟซีนด้วยหัวใจ
อืม
โอ
เออ
ใช่เนี่ยสุดเนี่ย
้ย
เอ้ย
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
ใช่
อ่ะแต่ความรู้สึกแต่ละคนใกล้แล้วใกล้เป็นรูปร่างแล้ว14นี้แล้วเอาฝากแต่ละคนฝากเลยครับความรู้สึก
อืม
อืม
ที่ใกล้แล้ว
最後に一言ですね。
อืมรอเลยเราเลย
もう14
ฮะ
เราคุณเราเลย
日放送ということで。
ทุกไป
ฟุกเลย
ก็จริงๆคือพลาดไม่ได้เลยนะครับ14 กรกฎาคมนี้นะครับ
เออไป
3 ทุ่มครึ่งนะครับต้องรับชมพร้อมกันนะครับผมต้อง EP แรกนะครับ
เออ
อืม
เออที่ไหนทางช่องไหนช่องไหน
สนุกแน่นอนทางช่อง Workpoint ครับผม
23で
เออ
อืม
放送されますね。
มีใครจะเสริมอะไรไหมฮะ
ครับ
อ่าคนญี่ปุ่นก็ดูได้นะครับ
日本人も見れます。
อยู่เลมิโนนะครับ
อืม
ดูหมดเลย
レミのアプリで見れます。
เออ
ใช่ ใช่ครับแต่มันสนุกดีนะ
เอามาอืม
เรื่องนี้
ครับ นั่นแหละครับจริงๆเราทุกคนก็แบบใส่ แสดงเรื่องนี้ด้วยความรักจริงๆทุกคนทำด้วยความรักแล้วก็เนื้อเรื่องมันเต็มไปด้วยความรักแรงบันดาลใจความรู้สึกดีๆที่จะแบบ
อืม
ผลักเราไปข้างหน้าครับคือระหว่างที่ผมเล่นผมก็ได้เรียนรู้ ไปพร้อมตัวละครเหมือนกันมันสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องมันบันดาลใจผมมาให้ผมแบบมีพลังในการใช้ชีวิตเหมือนกันอะไรเงี้ยยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกตัวละครเป็นกำลังใจให้ความรักที่จะเกิดขึ้นในเรื่องครับแล้วก็มารับพลังดีๆความรักดีๆจาก
อืม
Dating Game กันทุกคนนะครับ
เย้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วแค่นี้แหละประมาณนี้สั้นๆพอ
เรียบร้อยเหรอคะอ๋อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
finish finish finish
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ